การมัดการผูกเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจที่เอาเทคนิคของกงเนี่ยมาช่วยชาวบ้าน แล้วก็กงก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เอาลักษณะของการทำว่าวของกงเนี่ย ไปช่วยเหลือชุมชน แล้วก็เขาสามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็สามารถที่จะประกอบอาชีพ ที่เป็นสุจริต ทำให้มันเป็นความชำนาญเรียนรู้ให้เป็นการปฏิบัติเรียนรู้ทุกวัน แล้วกง บอกไว้ ให้ไปเถอะ แล้วอยู่แบบพอดีพอ เหมือนในหลวง เราทำเท่าที่ได้ ช่วยอะไรได้บ้าง เราทำ